อยู่กับความงดงามของชีวิต อยู่กับความรู้สึกดื่มด่ำ ที่ทำให้เราสัมผัสกับ ธรรมชาติ สัมผัสกับความรู้สึก ที่มันเงียบงันสงบสุข และดื่มด่ำกับชีวิตอย่างแท้จริง จาก ก้นบึ้งของหัวใจของเรา สู่จิตวิญญาณอย่างแท้จริง ที่ทำให้เรารู้สึกความถึงความวิเวกสันโดษ ความเงียบ และความตื่นเบิกบานของชีวิต ที่กำลัง ตื่นขึ้นจากความหลับไหลนั่นเอง ชีวิตที่แสนงดงาม คือการค้นพบธรรมชาติ และความอิสรภาพ อย่างลึกซึ้งในตัวเราเองนั่นในตัวของเรานั่นเอง